หลังกลายเป็นประเด็นใหญ่ของวงการบันเทิงหลังจากเพจท่านเปาได้มีการออกมาโพสต์บอกว่าเตรียมเปิดเรื่องใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงหลังจากนั้นต่อมาเพจท่านเปาก็ได้มีการโพสต์รายละเอียดเอาไว้บอกว่าเรื่องนี้กำลังจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ของวงการบันเทิงหลังจากมีดาราระดับตัวแม่รายหนึ่งถูกกล่าวหาชักชวนเพื่อนๆให้ร่วมลงทุนโดยอ้างผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยแล้วก็ปันผลแต่สุดท้ายกลับผิดนัดชำระหนี้บางคนถูกยืมเงินไปแล้วก็ไม่คืนจนยอดความเสียหายรวมพุ่งกว่า สี่ร้อย ล้านบาทครับนอกจากนี้เพจท่านเปาก็ยังบอกนะครับว่าข้อมูลจากคนใกล้ชิดเผยว่าตอนนี้มีนักแสดงแล้วก็คนวงในหลายรายด้วยกันรวมถึงเพื่อนสนิทในแก๊งด้วยต่างหลงเชื่อเพราะว่ารู้จักกันมานานบางคนทุ่มลงทุนจนเสียหายหลักร้อยล้านแต่พอมีการทวงถามกลับไปกลับไม่ได้รับเงินตามที่ตกลงกันเอาไว้ซึ่งยอดความเสียหายของนักแสดงแต่ละคนมีตั้งแต่หลักสิบล้านไปจนถึงหลักร้อยล้านมีดาราสาวชื่อดังคนหนึ่งถึงขั้นได้รับผลกระทบหนักจนเงินเก็บที่หามาได้จากงานแสดงหายวับไปกับตาแทบตั้งหลักไม่ทันตอนนี้เพื่อนร่วมแก๊งแล้วก็คนที่เคยร่วมธุรกิจด้วยกำลังเตรียมหลักฐานเดินหน้าแจ้งความหลังจากพยายามเคลียร์กันหลังบ้านแล้วแต่ไม่เป็นผลสำเร็จนั่นเองครับและก็เพจท่านเปาเนี่ยได้มีการบอกต่ออีกนะครับบอกว่าอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกจับตามองก็คือมีการพูดถึงบุคคลใกล้ชิดของดาราคนดังด้วยว่าอาจจะรับรู้เรื่องนี้ด้วยหรือไม่แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีฝ่ายใดออกมาให้คำชี้แจงอย่างเป็นทางการพร้อมกับบอกว่าคาดว่าเร็วๆนี้เนี่ยผู้เสียหายหลายรายจะเริ่มออกมาให้ข้อมูลแล้วก็เดินหน้าดำเนินคดีบางรายถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะว่าเชื่อใจเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมายาวนานและนี่ก็คือสิ่งที่เพจท่านเปานั้นได้มีการเปิดเรื่องราวเอาไว้นะครับต่อมาเพจดังอย่างเพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้มีการออกมาโพสต์ภาพของรายการพุทธทอล์กคู่กับไอซ์สรวัตรครับชื่อตอนว่าสอแตกเพื่อนนานาตบเท้าพบตำรวจหมดเวลาคุยตำรวจบอกใกล้แล้วส่วนสองภาพล่างของเพจเจ๊มอยที่มีการลงเอาไว้นะครับก็เป็นภาพของกลุ่มแก๊งนางฟ้าพร้อมกับแคปชั่นเพิ่มเติมบอกว่าเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณและก็เพื่อนแก๊งผู้เสียหายที่เพิ่งจะเข้าพบตำรวจไปเมื่อวานก่อนไม่รอคุยกับนานาไรบีนาแล้วหมดเวลาพูดคุยแล้วแล้วก็บอกต่อนะครับว่าหลังจากที่เจนนี่เข้าพบตำรวจไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆผู้เสียหายก็ไม่รอคุยกับนานาแล้วเหมือนกันหอบหลักฐานยื่นที่สน.แล้วเหมือนกันรอคุยมานานแล้วตอนนี้หมดเวลาคุยแล้วก็บอกนะครับว่าจะถูกออกหมายจับหรือเปล่านั้นไม่เกินวันพุธหน้าน่าจะรู้เรื่องและแน่นอนครับคุณผู้ชมว่าสิ่งที่เจ๊มอยได้มีการลงเอาไว้นั้นก็คือวันพุธที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทางด้านของตำรวจก็ได้มีการไปรวบตัวนานาถึงบ้านพักนั่นเองครับนอกจากนี้ทางด้านของคุณพุทธอภิวรรณก็ได้มีการออกมาเล่าเรื่องราวผ่านพุทธทอล์กกับคุณไอซ์สารวัตรนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีคนดังที่มียอดความเสียหายเกินหนึ่งร้อยล้านบาทโดยมีผู้เสียหายอาทิเช่นเป็นดาราที่มีชื่อเสียงพูดมาเนี่ยทุกคนรู้จักรวมถึงนักธุรกิจที่ตกเป็นเหยื่อด้วยซึ่งล่าสุดเนี่ยผู้เสียหายบางส่วนไม่ยอมความครับแล้วก็กำลังดำเนินการทางกฎหมายหลักฐานอยู่ที่ตำรวจหมดแล้วคดีนี้อาจจะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่พร้อมกับบอกนะครับว่าเหตุที่ไม่ยอมความเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยไม่มีความจริงใจในการที่จะชำระเงิน และถ้าโดนหมายจับจริงอาจจะประกันตัวยากเพราะว่ามูลค่าค่อนข้างสูง และก็ในวันนั้นเนี่ยทางด้านของคุณพุทธาภิวรรณเองนะฮะก็มีการย้ำบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมายืนยันว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครนอกจากนี้ก็ได้มีการเล่าต่อนะครับบอกว่าคืออย่างนี้มันมีอยู่คดีหนึ่งซึ่งเป็นคดีที่สังคมจับตามองและก็เป็นคดีที่มูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านเล่าแบบนี้ดีกว่าแต่ไม่ต้องโยงนะว่าเป็นใครคือวันนั้นเนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยชื่ออะไรใดๆออกมานะครับพร้อมกับมีการเล่าต่อบอกว่าคือคดีนี้ถามว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาเป็นใครและก็ผู้เสียหายถ้าเอ่ยชื่อไปทุกคนต้องรู้จักและผู้เสียหายเองก็ไม่ได้มีคนเดียวซึ่งเราไม่สามารถพูดออกอากาศได้และเราเนี่ยจะไม่ขึ้นรูปใดๆคือเรื่องนี้ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่มูลค่าเกินร้อยล้านบาทนะครับและก็ผู้เสียหายส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นดาราด้วยและคนที่เป็นดาราบางคนล่าสุดเนี่ยไม่ยอมความครับและก็บุคคลที่ไม่มีชื่อเสียงก็เป็นนักธุรกิจและก็เป็นผู้เสียหายเช่นเดียวกันและก็ผู้เสียหายเนี่ยเขาก็มีหลักฐานพร้อมเพราะว่าเขารู้สึกว่าบุคคลนั้นไม่มีความจริงใจในการที่จะใช้หนี้แต่ทั้งหมดนี้จะไม่เอ่ยว่าเป็นใครและก็บอกต่อในรายการวันนั้นนะครับบอกว่าแล้วทุกอย่างที่มันเป็นคดีเนี่ยซึ่งมันเข้าข่ายฉ้อโกงแล้วก็เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกเกินสามปีขึ้นไปขอศาลออกหมายจับได้เลยและดูเหมือนว่ามีแหล่งข่าวบอกว่าคดีนี้จะไม่มีการยอมความกันอีกแล้วและถ้าคดีนี้ถูกรับเป็นคดีความเมื่อไหร่โทษมันเกินสามปีและต่างกรรมต่างวาระอาจจะเป็นหมายจับและถ้าเป็นหมายจับเนี่ยนะครับคดีนี้น่าสนใจเพราะว่ามูลค่าเนี่ยมันเยอะการประกันตัวก็จะยากขึ้นส่วนจะได้ประกันตัวหรือว่าไม่ได้ประกันตัวนั้นผมไม่ขอก้าวล่วงศาลแต่เราไม่ได้ยืนยันว่าคดีนี้หมายถึงใครแต่ยืนยันว่าผู้เสียหายไม่ยอมความแต่ที่น่ากังวลก็คือน่าสงสารผู้เสียหายแต่ที่น่ากังวลกว่าก็คือคนที่ถูกกล่าวหาจะอธิบายอันนี้ว่าอย่างไรถ้าเป็นหมายจับโอกาสที่จะประกันตัวจะยากนะครับแล้วก็บอกต่อว่าอันนี้เนี่ยมีคนบอกมานะแต่ขอบอกตรงนี้ว่าพุทธอภิวรรณไม่ได้หมายถึงใครแค่พูดว่าอาจจะมีคดีใหญ่อีกหนึ่งคดีอย่างที่บอกว่าหมายจับอยู่ที่ศาลเราไม่สามารถที่จะก้าวล่วงได้นะครับแต่ว่าหลักฐานเนี่ยอยู่ที่ตำรวจแล้วครับนั่นเองครับแน่นอนครับว่าจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยทางด้านของตำรวจเองก็ได้มีการออกหมายจับรวบนานาไรบีนาหลอกเพื่อนสนิทผู้ปกครองนักเรียนลงทุนธุรกิจปล่อยสินเชื่อเทรดหุ้นขายหุ้นธุรกิจบาสเกตบอลนะครับแล้วก็ร้านอาหารที่ต่างประเทศลงทุนในกองทุนเครือข่ายครอบครัวรายใหญ่ผู้เสียหายสิบเจ็ดรายครับความเสียหายหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งยิบพฤติกรรมส่วนเจ้าตัวนั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานั่นเองครับโดยวันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า ซี ไอ บี โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมและก็เศรษฐกิจได้ทำการจับกุมนานาไรบีนาอายุ สี่สิบสี่ ปีตามหมายจับศาลอาญาที่ เจ็ดหนึ่งเก้าห้าทับสองห้าหกแปด ลงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ฐานความผิดฉ้อโกงทรัพย์และก็ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพฤติกรรมเนื่องจากว่ามีผู้เสียหายจำนวน สิบเจ็ด รายที่ได้เข้ามาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองกำกับการ สี่ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจกรณีเมื่อประมาณเดือนตุลาคม สอง พันห้าร้อยสิบห้า ได้ถูกดาราสาวชื่อดังชักชวนให้ร่วมลงทุนในธุรกิจต่างๆได้แก่อันที่หนึ่งนะครับธุรกิจปล่อยสินเชื่อบุคคลเสนอผลตอบแทนสูงร้อยละ สี่ถึงเจ็ด ต่อเดือนส่วนสองลงทุนเทรดหุ้นกับผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการเทรดหุ้นแล้วก็ข้อสามนะครับลงทุนขายหุ้นในธุรกิจบาสเกตบอลร้านอาหารต่างประเทศแล้วก็บริษัทต่างๆของตนส่วนข้อสี่ลงทุนในกองทุนเครือข่ายครอบครัวรายใหญ่นั่นเองครับผู้ต้องหาได้มีการชักชวนกลุ่มเพื่อนสนิทบุคคลใกล้ชิดและก็กลุ่มผู้ปกครองในโรงเรียนนานาชาติโดยอาศัยความเชื่อใจและก็ความน่าเชื่อถือของตนประกอบกับการที่แอบอ้างผู้ที่มีชื่อเสียงในแวดวงธุรกิจทำให้กลุ่มผู้เสียหายหลงเชื่อได้มีการโอนเงินร่วมลงทุนกับผู้ต้องหาซึ่งในระยะแรกเนี่ยผู้เสียหายบางรายได้รับผลตอบแทนตามที่เสนอจริงประกอบกับผู้ต้องหาได้มีการนำหลักฐานการโอนเงินปลอมและก็เอกสารการโอนหุ้นปลอมมาแสดงต่อผู้เสียหายทำให้ผู้เสียหายเกิดความเชื่อมั่นและก็หลงเชื่อลงทุนกับผู้ต้องหาเรื่อยมาต่อมาเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ผู้ต้องหาเริ่มไม่จ่ายผลตอบแทนให้กับผู้เสียหายโดยอ้างว่าบัญชีถูกหน่วยงานของรัฐนั้นระงับธุรกรรมเอาไว้จึงไม่สามารถที่จะดำเนินการจ่ายเงินคืนเงินลงทุนหรือว่าเงินปันผลลงทุนได้นะครับเมื่อถูกทวงถามไปก็ได้มีการออกเช็คเงินสดเพื่อที่จะชำระเงินลงทุนและก็เงินปันผลคืนให้กับผู้เสียหายโดยเมื่อนำเช็คเงินสดไปเรียกกับธนาคารกลับถูกธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินตามเช็คเนื่องจากว่าไม่มีเงินในบัญชีภายหลังจากได้ทราบบุคคลที่มีชื่อเสียงที่ถูกผู้ต้องหากล่าวอ้างนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงทุนที่ผู้ต้องหาชักชวนแต่อย่างใดแต่ผู้เสียหายเชื่อว่าถูกหลอกลวงจึงเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทจากการสืบสวนสอบสวนพบว่านอกจากพฤติกรรมในการชักชวนระดมทุนแล้วผู้ต้องหายังมีการปลอมหลักฐานสลิปการโอนเงินปลอมแปลงเอกสารการโอนหุ้นบริษัทร้านตัดผมชื่อดังซึ่งผู้ต้องหาเป็นเจ้าของอยู่จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่าผู้ต้องหาไม่ได้มีการนำเงินไปลงทุนในธุรกิจต่างๆตามที่กล่าวอ้างโดยผู้ต้องหามีการทำธุรกรรมเบิกถอนเงินสดที่ธนาคารเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ก็ยังมีการนำเงินลงทุนที่ได้รับมาไปหมุนเวียนจ่ายเป็นผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนรายอื่นซึ่งลักษณะดังกล่าวเข้าข่ายความผิดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพนักงานสอบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานและก็ยื่นคำร้องต่อศาลขออนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาไว้ต่อมาเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ทางด้านของเจ้าที่ตำรวจกกสี่ บกปอส ได้นำหมายค้นของศาลอาญากรุงเทพใต้เข้าตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหาในหมู่บ้านซอยเอกมัยเขตวัฒนากรุงเทพมหานครและสามารถจับกุมนานาไรบีนาบุคคลตามหมายจับพร้อมได้มีการตรวจยึดพยานเอกสารและก็พยานวัตถุที่น่าสนใจมีดังนี้โทรศัพท์ ไอโฟน เจ็ด เครื่อง อาร์ตทอยแบบิกและก็อื่นๆ สิบเอ็ด กล่องและก็ฮาร์ดแวร์ wallet หนึ่งชิ้นกระเป๋า Hermès Birkin หนึ่งใบกระเป๋าหิ้วหลุยส์วิตตองหนึ่งใบจิวเวลรี่แบรนด์ต่างๆประมาณห้าสิบชิ้นและรถยนต์มินิคูเปอร์สีขาวหนึ่งคันนอกจากนี้ยังตรวจพบการถือครองอสังหาริมทรัพย์โฉนดที่ดินจังหวัดอ่างทองจำนวนหนึ่งแปลงพื้นที่หกสิบสี่ตารางวาจังหวัดอ่างทองแล้วก็โฉนดที่ดินกรุงเทพมหานครจำนวนหนึ่งแปลงพื้นที่ แปดสิบเจ็ดจุดเก้า ตารางวาซึ่งจะได้มีการตรวจสอบการได้มาและได้มีการนำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับสิ่งของตรวจยึดนำส่งพนักงานสอบสวนกกสี่ บกปอสดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เบื้องต้นนะครับนานาไรบีนาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานั่นเองครับนอกจากนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ด้านของพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้มีการเล่านะครับว่ามันมีข้อความบางอันที่มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณนานาได้มีการส่งให้ผมดูและอยากให้ผมอ่านออกอากาศคือคุณนานาเนี่ยได้มีการส่งข้อความไปบอกว่ากูจะส่งหามึงทุกวันขอโอกาสคุยกับกูเหอะด่าก็ได้ว่าก็ได้นะครับกูเดินหน้าต่อไปแบบนี้ไม่ไหวไม่รู้ว่าจะไหวแค่ไหนมันมีอีกหลายอย่างมากๆที่เราต้องคุยกันพร้อมกับบอกนะครับว่ากูจะขอทิ้งข้อความสุดท้ายไว้ว่ามึงคุยกับกูได้ไหมอย่างน้อยขอแค่คุยกันหลังจากนี้มึงจะไม่อยากคุยกับกูกูก็เข้าใจแล้วก็เป็นการส่งสติกเกอร์ร้องไห้ไปครับส่งไปตอนประมาณห้าทุ่มกับอีกเจ็ดนาทีนี่คือสิ่งที่นานาไรบีนาได้มีการส่งไปหาเพื่อนสนิทที่เป็นเจ้าหนี้คนหนึ่งครับซึ่งนานาเนี่ยส่งไปแบบนี้แล้วคนที่ส่งกลับมาให้กับพี่หนุ่มนะครับก็บอกว่าสามารถที่จะอ่านออกอากาศได้นั่นเองครับนอกจากนี้ทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ยังได้มีการเล่าเรื่องของเจนนี่กับนานาในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ด้วยเหมือนกันระบุบอกว่าเรื่องราวของเจนนี่เป็นเรื่องราวของการลงทุนร้านอาหารก็คือเจนนี่เนี่ยได้มีการโอนเงินไปให้กับนานาเป็นจำนวนเงินห้าล้านบาทหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่าตนเองนั้นจะได้ทำร้านอาหารที่นิวยอร์กนะครับพร้อมกับบอกต่อนะครับว่าร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารไทยคือเจนนี่นั้นได้ไปเป็นดีเจอยู่ที่ร้านอาหารนี้ใน ดี ซี หลังจากนั้นเธอก็ได้ทราบจากคุณนานานะครับว่าเจ้าของร้านเนี่ยจะเปิดร้านใหม่ที่นิวยอร์กทางคุณเจนี่เองก็ได้รับการติดต่อจากคุณนานาถามว่าสนใจไหมทางด้านของคุณเจนี่เนี่ยก็บอกนะครับว่าสนใจเพราะอยากจะสร้างอะไรไว้ให้กับลูกก็เลยนำเงินจำนวนห้าล้านบาทโอนทุกวันวันละ ห้าแสน จนครบห้าล้านหลังจากนั้นคุณเจนี่เองก็ได้แต่รอคอยที่จะไปเปิดร้านนี้เพราะอยากจะได้เงินเก็บเงินไว้ให้กับลูกเวลาลูกโตขึ้นไปหลังจากนั้นเจนี่ก็ไม่เคยรู้เรื่องเลยครับสุดท้ายเพิ่งมารู้ภายหลังครับเพราะว่าคุณเจนี่เนี่ยได้มีการโทรไปถามเจ้าของร้านว่ามีการโอนเงินไปให้หรือยังทางเจ้าของร้านเนี่ยก็ได้มีการตอบกลับมาว่าเงินค่าอะไรแกถึงได้รู้ซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยนะครับก็ได้มีการถามเรื่องนี้โดยบอกนะครับว่าทุกคนรู้เรื่องนี้กันหมดแล้วใช่ไหมด้านพี่หมวยเองก็ตอบกลับไปบอกว่ายังค่ะคุณเจนนี่เนี่ยพูดคร่าวๆเท่านั้นไม่ได้ละเอียดขนาดนี้โดยพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้มีการระบุเพิ่มเติมนะครับบอกว่านานาเนี่ยได้มีการโทรมาหาตอนเช้าบอกนะครับว่ากังวลใจบอกว่าตำรวจเนี่ยมาที่บ้านแล้วควรที่จะต้องทำอย่างไรด้านพี่หนุ่มกรรชัยเองก็ได้มีการตอบกลับไปนะครับบอกว่าไม่เป็นไรก็ต้องทำไปตามกระบวนการด้านนานาเองก็ได้บอกว่าเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ใช้หนี้เขากำลังจัดการเรื่องราวในบริษัทบางอย่างเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปใช้หนี้แต่ตำรวจมาแบบนี้ต้องทำอย่างไรด้านพี่หนุ่มเองก็บอกครับว่านานาต้องเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้มันคือไฟบังคับคือสุดท้ายนานาจำเป็นจะต้องเข้าสู่กระบวนการและพี่หนุ่มก็บอกนะครับว่านานาเองเนี่ยก็กังวลใจว่าเข้าไปแล้วจะได้ออกมาไหมซึ่งอันนี้พี่หนุ่มก็บอกนะครับว่าก็ต้องอยู่ที่กระบวนการหลังจากนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับคุณผู้ชมว่าทางด้านของนานาไรบีนาที่ตอนนี้เนี่ยถูกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรวบตัวไปแล้วกำลังสอบสวนอยู่จะได้มีการประกันตัวหรือไม่เพราะว่ามูลค่าความเสียหายนั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างสูงนั่นเองครับและที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมูลค่าสูงแบบนี้โอกาสการประกันตัวนั้นก็จะยากมากขึ้นด้วย